ก็ขอสวัสดีนะครับ ลูกค้าปุ๋ยเนปจูนทุกท่านนะครับ หลายๆท่านแจ้งความประสงค์มาว่าอยากให้มีการ ถ่ายทำเรื่องของการใช้ปุ๋ยเนปจูนกับปาล์มน้ำมันนะครับ อันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ แปลงของผมเองนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พันธุ์ปาล์มที่ใช้ 17-3-3 ปุ๋ยเนปจูนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ พันธุ์นี้ที่ผมปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์ซีราดนะครับ หรือว่าอาจจะใกล้เคียงพันธุ์สุราษฎร์2นะครับ ผมปลูกตั้งแต่จุดเริ่มต้นโดยการรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ใส่ทุก 20 ถึง 25 วันหรือ 1 เดือนนะครับ ถ้าต้นเล็กๆประมาณนี้เราก็ประมาณ 1-2 กำมือรอบๆทรงพุ่มนะครับ อายุต้นนี้อายุต้นได้นะครับ 3 เดือนกว่าๆนะครับ เราใช้ 17-3-3 ปุ๋ยเนปจูนมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่าใบเขาจะหนานะครับ ทางเขาจะกางเร็วแล้วก็ตั้งโคนเร็วนะครับ ก็ถือว่าในการปลูกปาล์มซีราดโดยการใช้ปุ๋ยเนปจูนสูตร 17-3-3 นะครับ ถือว่าโตเร็วมากนะครับ มีแต่ลูกค้ามาดูว่าทำไมถึงโตเร็วขนาดนี้นะครับ ฝากทุกท่านลองใช้ดูนะครับ ดีมากๆครับผม